คือคุณพี่แน่ใจใช่ไหมว่าจะให้ผมรีวิว โอ้ ผมอาจจะรีวิวไม่ค่อยยาวนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยรู้นิสัยมันสักเท่าไหร่นะ งั้นเดี๋ยวแปะช่องมันไว้ละกัน งั้นเริ่มจากอันแรกเลยละกัน นั่นก็คือความสวย สำหรับผมขอไม่เรียกว่าสวยนะคะ เพราะว่าผมเห็นหน้าตานางน่ารักมากกว่า ถึงมันจะมีผู้ชายมาจีบก็เถอะ แต่ความสวยผมให้สามนะครับ อันต่อมาเป็นความฉลาด ถือว่าฉลาดพอตัวเลยแหละ โดยเฉพาะวิทยาศาสตร์ ถึงจะขี้เกียจบ้างไม่ขี้เกียจบ้างอะไรก็งี้แหละ ทำไมรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเลยวะ แต่ก็ผมก็ให้สีนะฮะ ต่อไปเรื่องหุ่น เอ๊ะ เดี๋ยวนะ กูไม่รู้นี่ว่าหุ่นมันเท่าไหร่ โอ้ เดี๋ยวสิ เหมือนเคยเห็นเกาหลีเหนือมันบีบเอวเยอรมันนี่หว่า แล้วมันก็บอกด้วยว่าเยอรมันมันหุ่นดีกว่าเกาหลี งั้นผมให้ห้าเลยละกันนะ แล้วอย่าหาว่าผมโรคจิตละกัน เพราะผมไม่ได้เป็นคนบีบเอว ถ้าจะโทษก็โทษ สาววายหนุ่มวายนู่น ต่อไปเรื่องเจ้าชู้ ผมให้หนึ่ง เพื่อนผมไม่เคยมีแฟนครับ ผมเลยไม่นับถือว่ามันเป็นเจ้าชู้สักเท่าไหร่ ต่อมาเรื่องติดเกม มันก็ติดเกมบ้างไม่ติดเกมบ้าง แต่ก็เวลาเล่นกับผมมันก็จะสนุกดีนะ แต่ว่าถึงบางทีมันก็อาจจะหัวร้อนไปนิดหน่อย แต่เอาตรงๆนะกรี๊ดกร๊าดทั้งบ้าน ผมให้ห้าเลยนะฮะ ต่อไปติดแฟน ผมไม่ใส่ตามที่ผมบอกในคำว่าเจ้าชู้เลยฮะ ต่อไปบ้า ผมให้ห้าเลยนะฮะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะมันบ้าผู้ชาย ต่อไปกวนตีน ผมให้สามเพราะมันไม่ค่อยกวนตีนเหมือนแฟนเก่าผม ต่อไปเรียบร้อย อยู่โรงเรียนอาจจะเรียบร้อย แต่อยู่บ้านเถื่อน ผมให้สอง หมดแล้วนะครับ บ๊ายบาย